รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Face Thailand คนที่ สาม ของประเทศไทย จะได้เป็นตัวแทนแบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก Maybelline New York ในฐานะ The Face of Maybelline เพื่อร่วมงานที่เป็นสุดยอดในวงการแฟชั่น New York Fashion Week ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และยังได้เป็น Brand Endorser ของ Tresemme ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอันดับหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา และที่สุดแห่งความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคน กับการถ่ายแฟชั่นลงในนิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการแฟชั่น Vogue Thailand นอกจากนี้ยังได้เป็น Brand Ambassador ของ บี เอ็ม เอ็ม ผู้พัฒนาเชิงพาณิชย์ในระบบ เอ็ม อาร์ ที อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับ Kantana Group จำกัดมหาชน ที่ผลิตทั้งละคร ภาพยนตร์ และเงินรางวัลอีก หนึ่งล้านบาท สัปดาห์ที่แล้ว ผู้เข้าแข่งขันต้องเจอกับโจทย์สุดโหด แคมเปญ Smoke Bomb Fashion Video
ขอเอ่อตัดสินนะคะ ให้ทีมคุณลูกเกดเป็นผู้ชนะ
และในที่สุดทีมลูกเกดก็คว้าชัยชนะ และทำให้ mentor ลูกเกดได้สะสางความแค้นที่ mentor มาช่าสร้างไว้กับทีมลูกเกดในสัปดาห์ที่แล้ว
เกดมีโอกาสให้พี่มาช่า
แต่ แต่มันมีแต่ครับคุณผู้ชม
ช่วยเด็กของตัวเอง
ความแค้นอาจจะยังไม่หมดจากใจ mentor ลูกเกดครับเพราะเธอได้ประกาศกร้าวมาแล้วว่าจะคัดทีมมาช่าออกทุกครั้งที่ทีมลูกเกดชนะ
ถ้าพี่ลาออกจากเกมตอนนี้เลย เด็กพี่ก็จะยังอยู่ ลาออกเพื่อ พี่ก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วสู้
เกด ถ้าเกดมีปัญหามาก
แล้วชนะทุกครั้งเพราะว่าถ้าไม่
เนี่ยนะ เกดไปคุยกับนาโอมิไหม
เกดจะตัดเด็กของพี่นายโอมิไม่อยู่ค่ะฮัลโหลนายโอมิอยู่ไหน
เขาตั้งกฎกติกามาแบบนี้ ก็นั่นน่ะสิบินไปหาสิ
สงครามระหว่าง mentor ลูกเกดและ mentor มาช่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันว่าสงครามนี้จะสิ้นสุดยังไง และใครจะเป็นผู้ชนะในที่สุด
มายาเสียใจด้วยค่ะ น้องไม่ใช่ The Face พี่จะทุบทุกครั้งที่ทีมมาชาเข้าห้องมืด
โรคจิตนะ
มากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ master class ของพวกคุณนะครับ และ mentor ที่จะมาให้ความรู้ mentor ลูกเกดครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Master Class วันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายแฟชั่นวิดีโอ
แฟชั่นวิดีโอ <sighs> วิดีโออีกแล้วเหรอ ยากจัง
ดูจากแคมเปญที่แล้ว จะมีบางคนที่เด่นกว่าเพื่อน
อืม
หรือว่าไม่สามัคคีกัน พวกคุณทำไม่ได้ดีเลย จากแคมเปญที่แล้วเนี่ยน้องๆเขาจะขาดในเรื่องของความเป็นทีมเวิร์กการรู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหน การทำงานด้วยกันไม่บังกัน วันนี้ก็เลยมาให้เทคนิคในเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้สาธิตให้พวกพี่ดูกันแล้วเดี๋ยวพี่จะให้ทิปส์ว่าเราควรจะทำอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ทีมงานค่ะขอหมอนหน่อยค่ะ
แล้วพี่เกดก็ขอตัวแทนทีมละหนึ่งคนนี่ก็ออกไปแบบเฮ้ยก้าวออกไปเองอ่ะพี่
โอเคอ่ะหมอนคนละใบอ่ะ
ครับ
สิ่งที่พี่ต้องการคือ fierce strong powerful เราจะเอาอะไรมาเป็นจุดโฟกัสเราต้องดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโย่งสูงสุด ผิวเข้มสุดอยู่ริมหน้าฝรั่งสุดนี่หมวยสุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยู่ต้องดูด้วย
โจทย์ก็คือ pillow fight แต่คือมันอยู่ที่ทีมเวิร์กว่าแบบเราจะ present มันออกมายังไง ให้มันแบบว่าออกตรงกับธีมที่พี่เกดบอก
ห้าสี่สามสอง สี่สามสอง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เพลงนะคะมาผิดโจทย์เพราะว่าพี่ขอ strong fierce แล้วก็
Powerful
powerful เทียดูจะโพสเยอะไปนิดนึง Grace ดีมากนะคะแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของเพื่อนไอ้หมอนมาเนี่ยบังชุดเขาหมดเลย
นั่นคือข้อผิดพลาด แต่ก็ไม่เป็นไร พี่เกดชมเกด
สามคนต่อไปค่ะโจทย์แฟชั่นวิดีโอน่ารักน่ารัก happy ร่าเริงสดใสอ่ะห้าสี่สามสองโอเค เหมือนชีวิตจริงมากเลยเนาะนะเหมือนเป็น pillow fight จริงๆจนลืมกล้องไปเลยนะว่ามาอ่าก็ต้องมีบ้างต้องมีแบบว่า <laughs> บ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อินกับสิ่งที่เราทำมากเกินไปนะคะทุกคนเข้าใจนะ
อืม
เข้าใจค่ะ
แต่ความเป็นทีมเวิร์กไปด้วยกันได้ดี
พวกคุณก็ได้เรียนรู้จาก mentor เกตไปแล้วนะครับ ถึงเวลาที่พวกคุณต้องแสดงฝีมือกันแล้ว ผมมีแขกรับเชิญนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณนิสราไตรโรจน์ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ธีมของ Master Class วันนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมของ Water Splash นะคะ ก็คือให้น้องๆ เนี่ยได้ถ่ายกับน้ำแล้วก็ฟองครีมนุ่มๆ จากครีมอาบน้ำโชกุบุสึค่ะ ซึ่งตัวครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตารินะคะ วันนี้ที่จะลองมาให้ก็คือเป็นสูตรใหม่เลยที่ออกมาก็คือโชกุบุสึฮอกไกโด Milk Series นะคะ เรามี สอง สูตรด้วยกันก็คือสูตรลาเวนเดอร์เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมติดผิว แล้วก็ให้ความเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ส่วนสูตรเชอร์รี่เนี่ยเราคัดสรรพืชตระกูลเบอร์รี่ เพื่อให้ผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้ที่ชนะ Master Class เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็จริง ๆ วันนี้นะคะ อยากเห็นสาวๆ โชกุบุสึนะคะ มีความที่สดใสร่าเริง มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ
กติกานะครับ พวกคุณต้องถ่ายแฟชั่นวิดีโอเป็นเวลา สอง นาทีนะครับ
แล้วพี่เกดจะเลือกทีมที่แสดงได้ดีที่สุด
ครับ
และในทีมนั้นคุณลูกค้าจะเลือกคนที่แสดงได้ดีที่สุด คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ
ครับ ทางทีมงานได้แบ่งทีมให้พวกคุณเรียบร้อยแล้วครับ
มีเลือกทีมให้ด้วยเนี่ยก็ดีค่ะ ทุกคนจะได้สนิทกันมากขึ้น
ทีมแรกนะครับ ปริม มิ้นท์ทับทิมครับ ทีมที่สองนะครับ จูลี่ ข้าว เทีย ฟ้าครับ และทีมสุดท้ายครับ สกาย เกรซ เพลงขวัญ และบอสซัมครับ ตอนนี้พวกคุณก็รู้ทีมแล้วนะครับ เชิญไปเตรียมตัวครับ
Master Class เอาไงวันนี้
ก็ต้องชนะ
ก็ต้องชนะใช่ไหม
นี่คือแบบรอจะชนะหลายรอบแล้ว
เอออยากเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนนะเดี๋ยวมา
ไหน
หาอะไรกินก่อน ไปด้วยไปด้วยไปด้วย มาแล้ว